นั่งลงยังไงก่อน ยังไงก่อน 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 นั่งลงยังไงก่อน รอก่อน รอก่อนนะ จะทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไง ทำไง ขอมือยังไง ให้ดีๆ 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 นั่นแล้วทำไมขยับไปเรื่อยเลยล่ะลูก อ้าว อันนี้ของคนนะ ให้คนกินก่อนนะ ให้คนกินนะ เออ ขอคนกินหน่อย นั่งลงหน่อย รอก่อนนะ โอ้ยนิ้วแม่ นั่งทำยังไง ทำไง ทำยังไง ไม่จำ ให้ไม่ถูกมืออีกอะ เฮ้ย อ่ะ ทำดีๆ ทำดีๆ